สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ อาจารย์แอ๊ดคารามาย อยู่ในสวน ดอกไม้งามๆพร้อมกับเพลงบรรเลง ให้ท่านได้ สบายใจกันครับ วันนี้มีเลขเคลียร์ สิบหน่วยบน มาฝากครับ ระหว่างรอก็ชมดอกไม้กันไป พลางๆครับ ตะวันใกล้จะตกดินครับ อาจารย์ก็เพิ่งจะทำกระถางเสร็จเดี๋ยวเตรียม ปลูก ปลูกผักครับวันนี้ นี่กระถางข้างหน้านี่ ทำมาได้หลาย รัดแล้วครับเดี๋ยวเตรียมปิดก้น แล้วก็พร้อมที่จะ โพสต์สวยให้ท่านดู ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศดูวิวทิวทัศน์รอบๆไปก่อนนะครับ ตะวันใกล้จะตกดินโพลเพลครับ วันนี้อาจารย์ บอบช้ำมากครับเหนื่อยอากาศมันร้อนจริงๆ แต่ก็ยังดีครับได้ออกเหงื่อ ขับ น้ำตาลละลายไขมัน นุ่นวิวข้างล่างก็สวยดีใช่ไหมครับ กำลังถางป่า ถางดงเพื่อที่จะปลูกผักเพิ่มเติม วันนี้มาดูเลขเคลียร์บนกันครับงวดที่แล้วก็เข้ามาสองตัว งวดใหม่จะมาสักกี่ตัว หรือระหว่างรอเดี๋ยวไปชมต้นไม้กันก่อนดีไหมครับ จิบกาแฟไปด้วย เลขเคลียร์บนก็รอไว้ให้ท่านได้รับชมกันแล้วครับ เดี๋ยวพาไปเดินสักรอบดีไหม อืม เดี๋ยวหยิบ หยิบเพลงบรรเลงไปด้วยจะได้ไม่เหงากันครับ นี่ ดังไปไหมครับ เดี๋ยวลดเสียงหน่อย โอ้ เต็มสปีดเลยโอเคเบาๆ ตรงนี้เป็นมุมส่วนตัวครับ ดูหวยก็ ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ เดี๋ยวให้ปิดพัดลมก่อนนะครับแล้วก็เดินไป โอ้ย โอ้ย ว่าที่ปิดเสีย ครับเราก็เดินกันไปครับนี่อาจารย์ก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้กันหน่อยสิ คุณนายหลับกันแล้วช่วงประมาณ เย็นๆเนี่ยครับ เดี๋ยวไปเดินชมกันก่อนครับ ก่อนที่จะดูหวยครับอืม ตรงนี้ เนี่ยครับมุมมุมอ่านี่เพิ่งทำ ที่วางคอม โน้ตบุ๊กครับนู่นปุ๋ยดินอยู่ข้างล่าง นี่เก็บจากกองขยะมาครับที่เขาทิ้งๆเนี่ยเอามาประกอบกันใหม่ ไม่อยากให้เขาเป็นขยะ ตรงนู้นก็ ผักครับ เตรียมลงดินแล้วนั่นนะ นู่นนะ มีทั้งคะน้าผักกาดหอมพริกไทย แล้วก็อีกเยอะแยะครับ ไปเดินชมกันก่อนครับจะได้รู้จัก ตัวตน แล้วก็สวน ก็ดูดีเหมือนกันนะหน้ามุมสงบ ครับ ไปดูดอกไม้กันดีกว่า ตอนนี้เฉานะเนี่ยเพราะว่าโอ้ แห้งเดี๋ยวต้องรดน้ำแล้วล่ะได้เวลา คุณนายก็จะนอนตั้งแต่บ่ายนะครับแต่ตื่นสักสิบโมง เนี่ย เสียง เขียด คลอกับเสียงน้ำ เสียงดนตรี โน่นตรงโน้น ต้นไม้อยู่ ข้างบนบ้าน นี่เพิ่งปลูกใหม่ยังไม่โตต้องรออีกนิดนึง ไม่รู้จะโตได้สักแค่ไหน จะปลูกขายออนไลน์ จะปลูก
นี่คือผลลัพธ์บางส่วนจากการค้นหา
ผักดู อุ้ย จะปิดก่อน อือ มือไปโดนสิริ รายงานเลย โอ้ย เนี่ยครับมาดูตอนเย็นๆกัน อันนี้เริ่มสุดแล้วเดี๋ยวจะต้อง ต้องดามหน่อยตรงนี้ โอ้รับน้ำหนัก ไม้ไผ่ก็เริ่มผุ มุมนี้ก็สวยดี ปลูกไว้เพื่อออกกำลังกายไปในตัวครับได้ผล ระดับหนึ่ง ระดับสูงด้วยสิ ที่ตอนนี้นอนหมดแล้ว อืม ก็ฝีมือไม่เลวเหมือนกันนะการทำนั่งร้านเนี่ย ไม่เคยได้ทำนะพอดีมีไม้ไผ่ผุๆมา ก็เอามาใช้เกิดประโยชน์ซะเลยครับ ตรงนี้ วันนี้คงจะปลูกผักไม่ทันหรือจะมืดเลย เดี๋ยวรีบถ่ายแล้วก็ไปปลูกผักต่อครับวันนี้ ขยายกิ่งไปสองรอบแล้ว ยาวไวครับตอนแรกคิดว่าจะตายแล้ว หลับหมดแล้วครับ คุณนายหลับหมดแล้ว พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก็มาดูกันใหม่ครับ ผ่านร้อนมาทั้งวันแล้ว ตรงนี้เป็นมุมคู่รัก แอบกระนุงกระหนิงกันอยู่ เสียงเขียด นี่วันนี้เอามากันความร้อนครับ หลังคายังไม่มีเอาเสื่อน้ำมัน เสื่อยางพารามา โอเคครับเดี๋ยวพร้อมจะดูหวยแล้วใช่ไหมครับ บางคนรำคาญทนดูอยู่ นะครับมาดูใกล้ๆก่อน เนี่ยเตรียมเพาะ เพาะแล้วเตรียมปลูก แต่ที่จริงวันนี้ว่าจะไม่ได้ลงหวยนะ แต่นึกกันได้ว่าเออเดี๋ยวมาทำที่นั่งแล้วก็เอาคอม เอาโน้ตบุ๊กมาวางตรงนี้แล้วก็ ถ่ายให้ดูถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ มาปลูกต่อครับวันนี้ใช้เวลาทั้งวันแน่เลย เสียงเขียด ร้อง บรรยากาศน่าวังเวงดี โอเคครับเดี๋ยว จอพร้อมแล้วของเราเนี่ย รอแต่รายงานอย่างเดียวครับ ลมพัดรวยรวยรวยริว อืม ดูดอกไม้ด้วยไหมครับหรือว่าจะดูหวยอย่างเดียว ดูหวยอย่างเดียวก่อนก็ได้ ครับนี่คือเลขเคลียร์บนนะครับ เคลียร์สิบหน่วยซะด้วย อย่างงวดที่หนึ่งครับงวดที่หนึ่งก็ งวดที่หนึ่งเด่นสองสามหกใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน สองสามหกครับ ออกสี่หกหนึ่งงวดที่สองเด่นห้าหกเก้าออกศูนย์ห้าห้า ก็มาห้าครับ หมดแต่เกริ่นซะยาวนะบางคนคงจะคิดนะพาดูสวนกล้วยไม้กัน พักหนึ่งแล้วครับ โอเคครับอาจารย์ก็จะให้ดูย้อนหลังกันไป ตามนี้นะ เพราะว่าเลขก็ โพสต์ครั้งที่แล้วก็โพสต์อยู่ครับ นี่ก็ดู ต่อเนื่องได้เลยครับ ตอนที่เป็น วี ไอ พี ที่หลุดออกมาแล้วอาจารย์ยังเป็นห่วงอยู่เสมอนะครับก็ดูตรงนี้ไปก่อนครับแล้วก็มาดู ห้อง วี ไอ พี กันใหม่เมื่อมีโอกาสนะครับ แต่งวดที่สิบสี่ครับเด่นศูนย์หนึ่งสี่ออกเก้าสองสี่ This is clear up of Thai Lottery by อาจารย์แอ๊ดคารามาย วันที่สิบเจ็ดกับแปดเก้าสองออกสองสองเจ็ดมาสองนะ วันที่ยี่สิบครับเด่นศูนย์หนึ่งสี่ออกสี่สี่หก มาสี่ วันที่ยี่สิบสามเด่นเจ็ดแปดหนึ่งออกเก้าหกเจ็ดมาเจ็ดนะครับ มาเจ็ด ตอนนั้นหกเจ็ดออกสองงวดซ้อนเลย เนี่ยครับ มาเจ็ด วันที่ยี่สิบสี่ครับ มาอย่างไวเลยแปดเก้าสองครับออกสองห้าแปด มาร้อยตัวหนึ่งด้วยนะครับ วันที่ยี่สิบห้าหกเจ็ดศูนย์ออกสองแปดหกมาหกครับ วันที่ยี่สิบหกเดือนแปดเก้าสองออกสามเก้าหนึ่ง มาเก้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดแปดหนึ่ง นี่วันที่แล้วครับคงจำกันได้ดีแปดแปดหนึ่งเลยครับมาหลักร้อยด้วย สิบหน่วยเบิ้ลครับ ไปล่างด้วยนะ วันที่ยี่สิบแปดครับคือวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ เลขเคลียร์สิบหน่วยบนสี่ห้าแปดนะครับ สี่ ห้าแปด ฟันธง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ฟันธงเฉพาะห้อง วี ไอ พี นะครับตรงนี้ท่านเลือกเอาเองครับ เดี๋ยวห้อง วี ไอ พี อาจารย์จะให้สูตรเคลียร์สิบหน่วยอีกสูตรหนึ่งครับ ชนกันเหลือตัวเดียวเลย โอเคครับวันนี้ก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับสำหรับการรอคอย ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับวันนี้ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ คิดสิ่งใดขอให้สม ความมุ่งมั่นปรารถนาครับอาจารย์แอ๊ดคารามายยังเป็นห่วงทุกท่าน เสมอครับกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดในการ รับชมวิดีโอนะครับกดได้เลยครับ โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ